เลย ประธานจุดเทียนชัย แสงเทียนส่อง สองพันปีที่พอจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ โลกเอ๋ยหากสูเจ้า ยังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้าปัญโย ตายาโน ธัมโมมะคา หา โต จา อิเตตังรัตนาตยา นะ สัพพะทุกขา ภ วันตุ โนของเรา อัญชลีวันทาอภิวาทพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ผู้กล่าวรายงาน นะท่าน รอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลห้าได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน
การพระคุณเจ้าคณะวิทยากรทุกรูป กราบเรียน นายวัฒนาสุขจิต ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลห้าศรีรัตน์วิทยา ประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมธรรมะปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สู่วัยใส ที่เคารพอย่างสูง อบรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมสู่วัยใสในวันนี้